K Style Tarot สวัสดีค่ะ แม่หมอเคนะคะ จะมาทำนายดวงให้กับ เจ้าชะตาลัคนาราศีกุมภ์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ การทำนายดวงเนี่ยเป็นการดูโดยพื้นฐานพื้นรวมนะคะ ของเจ้าชะตาลัคนาราศีนั้นๆนะคะ ไม่ใช่การดูโดยจำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อย่าเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ขอให้นำคำทำนายเนี่ยไปเป็นข้อคิดเห็น ในการปรับใช้ในชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตไม่ประมาทกันนะคะ โดยการกระทำและพฤติกรรมของเจ้าชะตาเองเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางดวงชะตาของเราเนาะ ว่าจะไปในทิศทางไหน จะดีขึ้นหรือว่าแย่ลง คุณเท่านั้นนะคะ เป็นคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของตัวคุณเองได้นะคะ เบื้องต้นนะคะ เราจะมาดูพื้นดวงเจ้าชะตานะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมกันก่อน ว่าเป็นยังไง มองว่าคุณเนี่ยมีความสุขดีในระดับหนึ่งนะคะ เป็นคนที่แบบว่า เข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะ อาจจะด้วยความที่เราแบบมีความรักสบายนะคะ ไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นอะไรเงี้ย ใครว่าอะไรเราก็เอาตามนั้นอะไรเงี้ยค่ะ คุณอาจจะเป็นที่พึ่งพาหรือพึ่งพิงให้กับคนอื่นได้ดีนะ เป็นคนที่แบบว่าไม่กล้าปฏิเสธใคร คือไม่อยากมีปัญหาอะไรกับใครเลยอะไรเงี้ย ในช่วงนี้นะ ซึ่งในตำแหน่งอุปสรรคปัญหาแม่หมอมองว่าคุณจะต้องมีความ กระตือรือร้นนิดนึง มีสติในการใช้ชีวิตนิดนึง ไม่งั้นคุณจะพบเจอกับความเสี่ยงเข้ามาในชีวิตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการแบบว่าถูกหลอกถูกโกงก็ดี บางคนเนี่ย มีประสบการณ์จากอดีตเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ มีโอกาสที่จะทำผิดซ้ำเดิมได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอาสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นบทเรียนแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาชีวิตของคุณเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นเนี่ย สุดท้ายมันอาจจะจบแบบเดิม ไม่ก็เจอปัญหาอื่นๆที่ทำให้เราแบบมีความวุ่นวายในชีวิตได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้อง พยายามมีสติ ให้มากๆในช่วงนี้ บางคนอาจจะต้องไปพัวพันกับการที่ทำไม่ถูกต้อง สิ่งที่ทำ ผิดกฎหมาย หรือการคิดและการตัดสินใจแบบใช้วิธีทางลัดอะไรเงี้ย บางคนมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงนะคะ โดนเอารัดเอาเปรียบได้ บางคนอาจจะมีความเครียดในเรื่องของการแบบว่าเป็นหนี้สินพรุงพลังช่วงนี้ด้วยก็ได้ เวลาจะจับจ่ายใช้สอยอะไรหรือว่า ดำเนินการใดๆจะต้อง คิดและพิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะคะ คำนึงถึงปัญหาในอนาคตที่จะตามมาเราจะเดือดร้อนอะไรไหม สิ่งที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตข้างหน้านะ แม่หมอมองว่าเนี่ย คุณจะต้องพบเจอกับข้อท้าทายใหม่ในชีวิตตัวเอง หากคุณต้องการทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จ คุณจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ให้ความทุ่มเทอย่างจริงจังเนี่ย โอกาสที่จะสำเร็จได้เนี่ย มันจะต่ำนะ มันจะต่ำเลยแหละ ต้องใช้คำนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามมีความกระตือรือร้น พยายามมี passion ในสิ่งที่ทำ ในสิ่งที่มุ่งหวังให้มันประสบความสำเร็จเนี่ย ต้องมีความตั้งใจมากๆนะคะ เข้าสู่รายละเอียดแต่ละประเด็นนะคะ เริ่มจากการงานแล้วก็การเรียนกันก่อน ด้วยความที่คุณเนี่ย จากหน้าไพ่คือเป็นคนที่ ใครว่าไงเราก็ว่างั้น เป็นคนที่แบบว่าชิลๆสบายๆ ไม่อยากมีปัญหาอะไรกับใครอะไรเงี้ย การทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย ก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะ ในระดับหนึ่ง แต่มันกลายเป็นว่าคุณอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบซะเองอ่ะ บางทีนะ เวลาโดนใครว่าอะไรเข้าหน่อย คุณก็แบบ ไม่กล้ามีปากเสียงนะ แต่เก็บไปน้อยใจ แล้วกลายเป็นความเครียดสะสม แทนที่ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะดีขึ้น หรือเป็นไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะคนในที่ทำงานก็ดี หรือว่าในที่เรียนก็ดีอะไรเงี้ยนะ มันจะกลับกลายเป็นว่าสักวันหนึ่งเนี่ย คุณจะตัดสินใจเป็นฝ่ายที่ยอมแพ้แล้วเดินออกมาเอง หรือบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการแบบว่า ฉันอยู่ไม่ได้ละ สังคมแบบเนี้ย ฉันทำงานกับคนประเภทนี้ไม่ได้ละ ฉันเรียนที่นี่ไม่ได้ละ ก็ตัดสินใจลาออกก็ได้นะ หรือว่าย้ายที่ทำงานที่เรียนไปเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความกล้านิดนึง ที่จะ แสดงออกข้อคิดเห็น โดยใช้เหตุและผลนะคะ มีแบบ mindset ที่จะต้องมีความกล้า ไม่ใช่เป็นฝ่ายที่ถูก โดนกด หรือว่าโดนแบบ เขาสั่งให้ทำอะไรเราก็ไปทำอะไรเงี้ย บางทีเราอยู่ในสถานะเท่าเทียมกัน แต่ทำไมเราต้องไปยอมเขา คุณจะเจอคนประเภทนี้ชอบมาแสดงอำนาจบาตรใหญ่ใส่คุณอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ย สั่งคุณให้ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ลงมือทำอะไร เขาแบบอาจจะมีดีแค่แบบว่า สั่งคุณให้ทำอย่างเดียว สุดท้ายเขาสบายแต่คุณนะลำบาก <laughs> ต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย คุณต้องกล้าที่จะเรียกร้อง ความเป็นธรรมให้กับตัวเองนะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนลักษณะนี้เข้ามา คุณต้องกล้าพูดว่า เราต่างก็มีหน้าที่ ต้องรับผิดชอบของใครของมัน ตัวเขาเองก็ต้องทำในส่วนของตัวเองด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหามากๆเนี่ย เราสามารถขอ ความช่วยเหลือ จากคนอื่นที่เขามีแบบอำนาจหรือบารมีมากกว่าได้ เข้ามาช่วยอะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคุณต้องพยายามมีความหนักแน่นนะคะ ต้องไม่กลัวนะคะ ที่จะสื่อสารหรือว่ากล้าพูดออกมานะคะ ในความเห็นของตัวเองที่ว่า เนี่ยมันเป็นข้อคิดเห็นจากฉันนะว่า คุณทำแบบนี้ไม่ถูกยังไงยังไงอะไรเงี้ย ต้องกล้าที่จะเอาชนะมันนะคะ อย่าเป็นฝ่ายยอมเนาะ ต่อมานะคะ ความรักนะคะ จากคนโสด แม่หมอมองว่าคุณอาจจะได้รับความรักความอบอุ่นที่ดีจากคนในครอบครัวของคุณดีอยู่แล้วนะ จนบางครั้งมันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องมีใครเข้ามาในชีวิตอะในรูปแบบของคนรักอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคนโสดรู้สึกมีความสุขดีอยู่แล้วแม่หมอก็สนับสนุนนะ ให้คุณมีชีวิตโสดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าสักวันหนึ่งเราคิดว่าเราเจอคนที่ใช่แล้ว ค่อยแบบตกลงปลงใจกับเขาอะไรเงี้ย เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าแม่หมอมองว่าถ้าคุณแบบ ด่วนตัดสินใจในการคบหาใครเนี่ย มันเหมือนจะจบไม่ค่อยสวยอะค่ะ คุณจะพบเจอกับคนที่แบบว่า เข้ามาเอารัดเอาเปรียบเรา มีความแตกต่างจากเรา ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจมากกว่า เหมือนเข้ามาให้ความหวัง หรือเข้ามาแบบปุบปับ แล้วก็ ไม่แบบ ดูแลเอาใจใส่เราอะสุดท้ายเขาก็แบบว่า ไปคุยกับคนอื่น เลิกกับเรา ไปมีคนอื่นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่นะ ที่แบบ จะไปคบหาใครหรือว่าตัดสินใจ พูดคุยกับใครอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบว่าต้องมองไปแบบยาวๆจริงๆอะ เพราะช่วงนี้ คุณอาจจะพบเจอกับคนที่เขาไม่จริงจังกับเราก็ได้ อาจจะมาในรูปแบบของออนไลน์นะ อะไรแบบนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความสุขดีอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ มีคนรักเข้ามาก็ได้เนาะ สำหรับคนที่มีคู่รัก มีคอมมิตเมนต์ มีความสัมพันธ์นะคะ มองว่าช่วงนี้คุณต้องระวังในเรื่องของ การมี ปากเสียงกับคนรักของคุณเองนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้มันเหมือนจะดูดีไปหมด ดูเหมือนแบบสบายชิลๆนะคะ แต่อนาคต อันใกล้เนี่ย คุณต้องระวังว่าเขาเองอาจจะทำตัวแบบไม่น่ารักใส่คุณ บางคนก็จู้จี้จุกจิก อารมณ์หวินเวียง วีน เหวี่ยงวีน อารมณ์แบบว่าเหวี่ยงวีนใส่เราอะไรเงี้ย แม้แต่ เจ้าชะตาที่เป็นผู้หญิงและมีคนรักเป็นผู้ชายก็ดีนะ เขาอาจจะใช้อารมณ์กับเรามากๆอาจจะพูดจาแบบ ไม่ถนอมน้ำใจเราอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกเจ็บ หรือบางทีเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์ห่างไกลจากคนรัก นะคะ ไม่ค่อยได้แบบได้อยู่ด้วยกันเขามีแบบหน้าที่รับผิดชอบจะต้องแบบ เดินทางไกล ไม่ค่อยได้แบบใกล้ชิดกันนะคะ มันอาจจะกลายเป็นความห่างเหินกันไปเลยก็ได้ อยู่ดีๆเขาก็หายไปเลยก็ได้นะคะ ต้องระวังนะคะในช่วงนี้เนาะก็ดูแล้วกันว่ามันมีปัญหาอะไรก็ต้องรีบ คุยรีบแก้ไข ถ้าเกิดว่าเขารักเราจริงเขายังอยากอยู่ในชีวิตของเรานะคะ เขาจะต้องพยายามปรับตัว ปรับปรุงในสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดของเขาเองเนี่ย เพื่อรักษาสถานะความสัมพันธ์ให้มันดี หรือว่าไปต่อกันได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาทำพฤติกรรมที่เห็นแก่ตัวออกมาแล้วมันทำให้คุณแบบไม่มีความสุขจริงๆนะ แล้วมันเป็นอะไรที่ผิดพลาดมหันต์จริงๆอะไรเงี้ย จนแบบไม่น่าให้อภัยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าจะคิดและตัดสินใจยังไงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่มันต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของ เหตุและผลทบทวนว่าที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ถ้าคิดว่ามันเป็นแค่ปัญหาเล็กน้อยที่แก้ไขกันได้ โอเคความสัมพันธ์นี้มันก็จะไปต่อได้แต่ถ้า มันไม่ใช่เล็กน้อยละแล้วก็อีกอย่าง คบกันไปแล้วยังรู้สึกแบบว่า มีความทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย จนกลายเป็นว่า ความสุขมันลดน้อยถอยลง จนแบบเจอแต่ความแบบ อึดอัดใจความไม่สบายใจมาแทนที่เมื่อไหร่อย่างเงี้ย แล้วมันมีมากกว่าความสุข แม่หมอก็จะแนะนำให้คุณถอยนะคะ ไปรักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ก็คิดพิจารณาทบทวนอีกทีว่า เขายังจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราไหม ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ย ก็ต้องกล้าที่จะ move on นะคะ ต้องเชื่อว่าจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้คนที่รักเราจริงอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าในกรณีที่เขาไม่ดีกับเราจริงๆนะ แต่โดยหลักแล้วก็คือต้องผ่านการไตร่ตรองแล้วก็คิด ทบทวนมาแล้วอย่างดีนะคะไม่ใช่แบบว่าปุบปับก็ตัดสินใจแบบเลิกลากันโดยที่ไม่ได้มีการพูดคุยกันเนี่ยมันคงไม่ดีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าจะมี การใช้จ่าย ในเรื่องของการเงินภายในครอบครัว นะคะ บางคน อาจจะต้องใช้จ่าย กับบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบว่า เราไม่ได้ตั้งใจก็ได้ หรือเป็นการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นก็ได้นะ อย่างเช่นบางคนชอบแบบช้อปปิ้งออนไลน์ซื้อนั่นซื้อนี่อะไรเงี้ย เห็นเขาไลฟ์สดแล้วก็อดซื้อไม่ได้ ก็จะ F แบบรัวๆรัวๆอะไรเงี้ย ก็ต้องระวังปัญหาการเงินตามมาได้ด้วย บางทีคนในครอบครัวหรือว่าคนรักไม่เห็นด้วยกับการใช้จ่ายของคุณนะ เขาอาจจะมีความเข้มงวด คอยแบบจ้ำจี้จ้ำไชคุณอะไรเงี้ย คุณจะแบบใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้อะไรนู่นนี่นั้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็จะโดนบ่นอีกนะคะ บางทีคุณก็อาจจะอยากได้แบบสิ่งที่คอยอำนวยสะดวกคุณอะไรเงี้ย แต่คุณก็ต้องคำนึงถึงความจำเป็นด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นพยายามมีสติในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ดีเนาะ ส่วน การเงินที่ได้มาเนี่ย นอกจากจะได้จากการทำงานแล้ว อาจจะได้มาจากการ support ภายในครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ ส่วนการเสี่ยงโชคเนี่ย มองว่าก็มีดวงที่ดีอยู่นะคะ เข้ามาแต่ว่าคุณก็จะต้องแบบว่า เสี่ยงโชคแต่พอประมาณตัวเองเนาะ ไม่ใช่ว่าแม่หมอบอกว่าคุณดวงดีนะคุณแบบเต็มที่กับมันเลย ก็ไม่ได้เนาะ สำหรับคนที่มีดวงดีในเรื่องการเงินเนี่ยแม่หมอมีความเชื่อที่ว่า ถ้าเกิดว่าคนเราอ่ะเคยทำเอาไว้อ่ะอย่างเช่นแบบทำบุญทำทานเอาไว้เคยให้คนอื่นมาเยอะอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือว่าชาติก่อนก็ดีนะ มันก็ย่อมจะกลับมาหนุนนำ มาให้ผล ในอนาคตข้างหน้า แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยสร้างไว้เลย แต่เราก็ไปคาดหวังว่าเราต้องได้อย่างเงี้ยมันไม่มีทางได้อยู่แล้วเพราะเราไม่เคยเป็นผู้ให้ใครเลย ไม่เคยแบบบริจาคหรือว่าไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย มัน จะมีมาให้เราได้ยังไงเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาให้ทานหรือว่าทำบุญเนี่ย จะต้องทำด้วยใจจริงๆนะคะมันถึงจะมีอานิสงส์ที่ส่งผลกลับมาได้อย่างรวดเร็วหรือว่าอานิสงส์แรงนะคะ ต่อมานะคะ สุขภาพนะคะ มองว่าคุณอาจจะมีความกังวลนะคะ กับบางอย่างที่เข้ามา แต่คุณไม่กล้าแบบเปิดเผยให้คนอื่นรับรู้มักจะเก็บกดเอาไว้กับตัวเอง มันเลยส่งผลให้คุณเนี่ย นอนหลับพักผ่อนได้ไม่เพียงพอนะคะ ระวังนะคะจะมีปัญหาป่วย ในเรื่องของจิตใจซึมเศร้าด้วย มีความคิดกังวลมากเกินอะไรเงี้ย และนอกจากนี้ต้องระวังในเรื่องของโรคติดต่อ ได้นะคะ อาจจะเป็นโรคโควิดโรคไข้หวัดใหญ่หรือว่าโรคติดต่ออื่นๆที่แบบว่าหากเราแบบ ออกไปพบปะผู้คนแล้วเราไม่ระมัดระวังเนี่ยเราก็จะมีเกณฑ์ในการแบบว่าติดโรคเข้ามาได้ ก็ต้องระวังตัวเองให้ดีด้วยนะคะในช่วงนี้ นอกเหนือไปจากนี้นะคะ ในเรื่องของสภาพอากาศนะคะ อาจจะเป็นป่วยเป็นไข้เป็นหวัด ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้นอกจากอากาศร้อนแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะมีแบบพายุฝนเข้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นอะไรเงี้ย อาจจะปรับสภาพร่างกายได้ไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง ด้วยเนาะ แล้วก็ระวังในเรื่องของมีคมด้วยนะคะ ระวังในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุแบบปุบปับ เวลาเดินทางไปไหนก็จะต้องไม่ประมาทในการขับขี่เนาะ แล้วก็บริเวณตั้งแต่ เอวไปจนถึงช่วงล่างตรงเท้านะ ระวังจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ หรือบางคนจะมีปัญหาให้ได้รับการผ่าตัด ได้ด้วยเหมือนกัน หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในระบบสืบพันธุ์นะคะ ก็หมั่นไปตรวจเช็คให้ดีนะคะ สุขภาพประจำปีอะไรอย่างเงี้ย ต้องคอยแบบตรวจเช็คให้ดีเนาะดีกว่ามารู้เอาตอนสายแล้วมันก็ไม่ดีสำหรับตัวเราอยู่แล้ว เพราะในตำแหน่งของอุปสรรคปัญหาคือ เตือน มากๆเลยในเรื่องของการใช้ชีวิตจะต้องไม่ประมาทนะคะ ต่อมานะคะ ความสัมพันธ์ของคนรอบข้างนะคะ เริ่มจากอาวุโสฝ่ายหญิงหรือว่า คุณแม่นะคะ มองว่าช่วงนี้ท่านมีความคิดถึงลูกนะ มีความเป็นห่วงเป็นกังวลอะไรเงี้ย อาจจะแบบว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่า บางคนอยู่ห่างไกลกันเนาะ ระหว่างแบบผู้อาวุโสฝ่ายหญิงหรือว่าคุณแม่เนี่ยห่างไกลกันเขาก็นึกถึงเราอะไรเงี้ย คิดถึงเราอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็พยายามแบบ ติดต่อไปหาท่านบ้างนะคะ ถามไถ่ สารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ย ท่านอาจจะมีข้อกังวลใจอยากได้รับคำปรึกษาจากใครสักคนก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ต่อมานะคะ ผู้อาวุโสฝ่ายชายหรือว่าคุณพ่อนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ว่าจะไปพัวพันกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อาจจะถูกหลอกถูกโกง ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายได้ มีความมัวเมากินดื่มมากเกินไป นะคะ บางทีก็เล่นเลขเล่นหวยมากเกินอะไรเงี้ย ก็ต้องระวังนะคะ ในช่วงนี้หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของโรคติดต่อได้ด้วยนะคะ ก็พยายามเตือนกันนะคะ บุตรบริวารสัตว์เลี้ยงแล้วก็ลูกน้องนะคะ เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านชีวิตของพวกเขานะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตในช่วงนี้ อาจจะเป็นได้ทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องไม่ดี เรื่องที่ไม่ดีอย่างถึงที่สุดก็คือถ้าหากประมาทในการใช้ชีวิต อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการสูญเสียเกิดขึ้นได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุก็ดี หรือว่าขั้นร้ายแรงสุดก็คือถึงชีวิต ต้องแบบพูดตรงไปตรงมา เพราะว่าลักษณะของไพ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าทำดี มีความระมัดระวังไม่ประมาท ชีวิตของเราก็จะตั้งอยู่บนความมีสติ ทำออกมา ได้ดีในหลายๆเรื่องนะคะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาเองนั่นแหละค่ะ จะเป็นตัวส่งผล จะดีหรือไม่ดีในอนาคตข้างหน้ารวมถึงปัจจุบันด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตือนเขาให้มีสติในการใช้ชีวิตให้มากๆนะคะ หรือคอยดูแลสอดส่องกันให้ดีเนาะ หรือในทางที่เบาที่สุดก็คืออาจจะมีเกณฑ์แบบ เข้าโรงพยาบาล มีเกณฑ์ผ่าตัดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ต่อมาค่ะ หัวหน้านะคะ ช่วงนี้หัวหน้าค่อนข้างมีความกังวลนะคะ อาจจะกังวลเรื่องงานก็ได้ กังวลเรื่องลูกน้องว่าจะทำงานออกมาได้ดีหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือท่านอาจจะมีปัญหาส่วนตัวก็ได้ แต่ว่าไม่ได้เปิดเผย หรือว่าพูดคุยให้ใครรับฟังอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านแบบ อาจจะจมจ่อมอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีสติสมาธิในการโฟกัส ในเรื่องอื่นๆเท่าไหร่นะคะ หรือเป็นช่วงที่ท่านมีอารมณ์อ่อนไหวง่าย เวลาทำงานกับท่าน คุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ท่านนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ ดูให้ดีแล้วกันเนาะ ในสถานการณ์ที่จะเจอนะคะ ส่วนคนที่มีลูกค้านะ ทำธุรกิจการค้าและมีลูกค้านะคะ ช่วงนี้ อาจจะพบเจอกับลูกค้าที่ไม่น่าไว้ใจนะคะ เหมือนแบบว่ามาสั่งของกับเราเลย ทิ้งไว้แล้วแล้วไม่เอาอะไรเงี้ย มาออเดอร์เยอะๆทิ้งไว้แล้วก็ไม่เอาเงี้ย <laughs> มันไม่ใช่แบบว่าเป็นฝ่ายเราที่จะพบเจอกับมิจฉาชีพเพียงอย่างเดียว แต่ว่า มิจฉาชีพอาจจะมาในรูปแบบของการเป็นลูกค้าด้วยก็ได้ <laughs> ก็มีลักษณะนี้คือเขาเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเรามาโกงเราอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ หรือในอีกแง่หนึ่งก็คือจะเป็นลูกค้าที่เขาไม่ค่อยมีศักยภาพในเรื่องของการเงินเท่าไหร่ เขาอาจจะมาขอแบบขอผ่อนได้ไหมอะไรเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะนั้นไปนะคะ ก็พยายามระมัดระวังแล้วก็หามาตรการรองรับในเรื่องนี้ด้วยนะคะ สรุปและข้อแนะนำในภาพรวมนะคะไพ่ต้องการแนะนำให้คุณเนี่ย มีความกระตือรือร้น พยายามสร้าง passion ให้กับตัวเอง กล้าที่จะลุย กล้าที่จะสู้เพื่อตัวเอง เพื่อความก้าวหน้าในชีวิตของตัวเอง เพื่อความสุขสบายและความมั่นคงของตัวเองในวันข้างหน้า เราจะต้องไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ ถ้าหากจะหวังความสุขสบายในวันข้างหน้า ความมั่งคั่งมั่นคงอะไรเงี้ย หรือว่าหน้าที่การงานที่มีตำแหน่งที่สูงมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย คุณจะต้อง ปรับปรุงพัฒนากล้าคิดกล้าทำนะคะ จะต้องไม่ยอมให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบคุณได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปท้าชนกับเขาแบบ จังๆเลยก็ไม่ใช่ มันมีหลากหลายวิธีแล้วก็เทคนิคมากเลย อาจจะเป็นเทคนิคในการพูดคุย เทคนิคในการสร้างแรงจูงใจ หลายๆอย่างสามารถทำได้ค่ะ ต่อมานะคะเราจะเปิดไพ่ตัวเลขนะคะ เพื่อดูสถานการณ์เพิ่มเติมหรือดวงเพิ่มเติมให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ แล้วจะอ่านตามหลักเลขศาสตร์นะคะ หมายเลข0มันตรงกันเลยแล้วเนี่ย0 The Fool ก็เลข0อันนี้คือตำแหน่งอุปสรรคปัญหานะคะ เหมือน0กับ0มาเจอกัน เหมือนไพ่ต้องการจะเตือนจริงๆอะ ชัดเลยนะ สิ่งที่ไพ่มาเตือนอีกรอบหนึ่งจาก ไพ่ทาโร่ที่แม่หมอพูดไปเมื่อก่อนหน้านี้นะ คือ03เนี่ย มันเป็นไพ่ของคนแบบขี้กลัว ไม่กล้าสู้คน ไม่กล้าเถียงคน แบบเป็นฝ่ายที่ยอมคนอะไรเงี้ยค่ะ ไม่กล้าที่จะรักษาผลประโยชน์ตัวเอง มักจะโดนคนเอารัดเอาเปรียบ เหมือนไม่กล้าทำอะไรเลยแบบมีความเกียจคร้านด้วย ไม่มีความกระตือรือร้นใดๆเลย แถมอารมณ์ก็แบบว่า เขาเรียกว่าทำตามอารมณ์ตัวเองอะ เหมือน The Fool ก็คือเป็นประเภทที่แบบทำตามอารมณ์ตัวเองแบบ ฉันจะทำอะไรไม่มีแบบแผนหรอก ฉันแบบล่องลอย ถ้าฉันโอเคฉันก็คือทำ ถ้าฉันไม่โอเคฉันก็ไม่ทำ มันจะเป็นในลักษณะนั้น คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะเตือนจริงๆค่ะว่าคุณเนี่ย พยายามสู้ๆหน่อย พอเลข39นี่ถือว่าเป็นเลขเสือคาบดาบเลยนะ แข่งอะไรก็ชนะ ทำอะไรก็สำเร็จ จะเป็นเรื่องยากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สามารถสำเร็จได้ถ้าคุณมีความกล้าความตั้งใจที่จะทำมันจริงๆนะ รวมถึงสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่คุณจะพบเจอในวันข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณก็ดี นะคะ คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นที่ มีความกล้า เลิกกลัว เลิกแบบ ไม่กล้าสู้คนอะไรเงี้ย คุณต้องมีความสู้ มีใจที่ฮึดสู้นิดนึง แล้วแนวโน้มชีวิตของคุณเนี่ย ที่มันกำลังแบบพบเจอกับปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้ มันจะดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ จะเปิดไพ่ออราเคิลนะคะ เพื่อเป็นข้อแนะนำหรือกำลังใจนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ 1 ใบค่ะ Intention ความตั้งใจนะคะ หมายความว่า หมั่นรินรดความตั้งใจลงในทุกสิ่งที่ทำ ช่วยให้ผลลัพธ์ที่หวังก็อาจจะเป็นจริง ชีวิตจะค่อยๆบ่มเพาะความพยายามให้เป็นพลังภายใน การซื่อตรงต่อเจตจำนงของตนเองเนี่ยจะส่งผลดีต่อใจอย่างมหาศาล แม้ในท้ายที่สุดจะไม่เป็นดังคาดก็ตาม อันนี้คือความหมายเบื้องต้นของไพ่ใบนี้ ซึ่งมันก็สอดคล้องนะคะ คือ เบื้องต้นเนี่ยเราต้องทำให้ดีที่สุด โดยเราจะต้องมีความกล้าที่จะลงมือทำนะคะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ทั้งในตัวเอง แล้วก็สถานการณ์รอบข้างให้มันดียิ่งขึ้น มันอาจจะไม่ได้เป็นดังหวังแบบ 100% แต่อย่างน้อยคุณก็ได้เริ่มก้าวเดินแล้ว เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถูกไหมคะ กว่าจะสำเร็จได้มันย่อมมีอุปสรรคปัญหาอยู่แล้วในระหว่างทาง แต่ถ้าคุณไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้เนี่ย แม่หมอมองว่าสุดท้ายแล้ว คุณจะเป็นผู้ที่สำเร็จในท้ายที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นก็พยายามสู้ๆนะคะ อย่าย่อท้อ สร้างไฟและกำลังใจให้ตัวเองให้มากๆ มีความกล้าที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆ หรือบุคคลต่างๆ ก็ดีนะคะ ที่เขาแบบเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเรานะคะ แล้วคุณก็จะได้เป็นคนใหม่ที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม กล้าคิดและตัดสินใจมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ยอมแพ้และไม่ยอม เป็นฝ่ายถูกเอารัดเอาเปรียบอีกต่อไปนะคะ สู้ๆนะคะ นี่คือทั้งหมดของคำทำนายสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ถ้าเกิดมีข้อคิดเห็นใดๆ สามารถร่วมพูดคุยกันได้ภายใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อที่แม่หมอจะได้เอาข้อคิดเห็นดีๆ ไปปรับปรุงพัฒนาทำคลิปให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก K Style Tarot กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ